สวัสดีครับเพื่อนนี่ร้านเกษตรดีๆ สองพันสิบเก้า เจอกันอีกแล้ววันอาทิตย์ ก็เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนสีไฟ LED ของมอเตอร์ X9 นะครับ ก็เปลี่ยนได้โอ้หลายสีเลย แปดเก้า สีนู่น วิธีเปลี่ยนนะครับ ขันน็อตตัวนี้นะครับสองด้านเนาะ แล้วก็ขยับออกมานะครับ พอเพื่อนๆขยับออกมาปุ๊บครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า dip switch อะเนาะก็เขี่ยขึ้นเขี่ยลงเลยครับนี่เอาอันแรกขึ้นนี่ดับ เอาอันกลางลงเป็นสีแดงนี่นะครับ หรือว่าจะเอาสีอย่างอื่นสีเขียวสีม่วงอะไรนี่ก็เป็นการผสมสีกันเนี่ยสีขาวก็ได้นะครับ สีม่วง สีแดงอ่ะในที่นี้จะเอาไว้สีแดงเนาะเป็นด้านท้ายเนาะเหมือนไฟท้ายก็ ก็หนึ่ง off สอง on สาม off เนี่ยก็จะได้ละนะครับ ก็ใส่กลับเข้าที่เดิม